สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลายๆคนคงจะเคยชมวิดีโอแกะกล่องรีวิว ตุ๊กตาบาร์บี้รุ่น Made to Move หรือว่ารุ่นโยคะกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยรับชมสามารถย้อนกลับไปชมกันได้นะ เดี๋ยวพี่ debbie จะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์จ้า สำหรับตุ๊กตารุ่น Made to Move มีความพิเศษอยู่ที่การมีจุดขยับหรือข้อต่อถึง 21 จุดทำให้บาร์บี้ของเราสามารถโพสท่าได้อย่างหลากหลายเลยล่ะ ทั้งการไหว้เอ่ยนั่งสมาธิเอ่ยหรือแม้แต่การเอามือถือโทรศัพท์แนบหูก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งบาร์บี้ในคอลเลกชันรุ่นนี้ที่พี่ debbie เคยรีวิวไปแล้วมีทั้งหมด 4 แบบจ้า ซึ่งปัจจุบัน Barbie Made to Move ก็มีการผลิตเพิ่มเติมออกมาอีก 2 แบบ นั่นก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเองค่ะ เย้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละตัวกันเลยดีกว่า ตัวแรก เป็นบาร์บี้ที่มีสีผิวออกแทนอ่อนๆ ผิวไม่ได้ขาวโอโม่ และก็ไม่ได้เข้มมากนะคะ เธอมีผมสีแดง ยาวสลวย สวยเก๋มากๆเลย ในส่วนของใบหน้าก็สวยหวานน่ารักมากๆเช่นกันค่ะ โดยเธอมีดวงตาสีน้ำตาล ริมฝีปากทาลิปสติกสีชมพูอ่อน และมีกระบางๆที่ใต้ดวงตาทั้งสองข้าง ซึ่งดูสวยมากๆเลยล่ะ ในส่วนของเสื้อผ้า แน่นอนค่ะ ว่ารุ่นนี้มาในชุดโยคะที่ค่อนข้างเรียบ และไม่มีรองเท้าแถมมาให้นะคะ โดยชุดโยคะของเธอมีเสื้อ ซึ่งเป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนด้านล่างของเสื้อเป็นสีโอโรส ริมชายเสื้อเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนกางเกงแน่นอนที่สุดเป็นกางเกงโยคะสีดำจ้า สำหรับบาร์บี้ตัวที่สองจะมีสีผิวที่ค่อนข้างเข้ม เหมือนสีน้ำตาลไม่ไหม้เลยจ้า ซึ่งพี่ debbie ดูรีวิวตัวนี้ในเว็บของฝรั่งเนี่ย เขาบอกว่าหลายๆคนนิยมซื้อตัวนี้เพื่อนำไปเปลี่ยน body กับตัวนิกกี้นะคะ เพราะว่ามีสีผิวที่เข้มคล้ายๆกัน โดยบาร์บี้ตัวนี้มาด้วยผมสีทอง ม้วนเป็นลอนดูสวยมากๆเลยค่ะ เธอมีดวงตาสีน้ำตาล และทาลิปสติกสีชมพู เรียกได้ว่าแต่งหน้ากันมาเป็นโทนสีแบบเดียวกันเลยกับตัวแรกนะคะ ในส่วนของเสื้อผ้า เธอสวมเสื้อสีส้มอ่อน ส่วนด้านล่างของเสื้อเป็นสีชมพูบานเย็น ริมชายเสื้อเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ และกางเกง เป็นกางเกงโยคะสีดำเหมือนเดิมค่ะ เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ Barbie Made to Move รุ่นใหม่ทั้งสองแบบ ที่เพิ่งออกมาวางขายกันไปในกลางปีนี้นะสำหรับตุ๊กตาสองรุ่นนี้ณเวลาที่รีวิวตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายในเมืองไทยนะคะ ต้องสั่งจากอเมริกาอย่างเดียวเลย ถ้าสนใจคงต้องลองหาร้านค้าที่รับ pre-order จากอเมริกาดูนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้พี่ debbie ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย